ปัญหาไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศในพื้นที่มาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับเนื่องจากหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กปกคลุมในหลายจังหวัด หน่วยงานที่รับผิดชอบทุกหน่วยได้ร่วมมือกันเพื่อแก้ปัญหามาอย่างต่อเนื่องรายงานชุดกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมวันนี้เราไปติดตามความพยายามแก้ปัญหาไฟป่าของชุมชนขนาดเล็กที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ตั้งใจว่าจนกว่าจะถึงฤดูฝนปีนี้ชาวบ้านที่นั่นจะไม่ให้ไฟป่าลุกลามเข้าเขตพื้นที่ที่ชุมชนรับผิดชอบ ข่าวสามมิติลงพื้นที่ร่วมกับชาวบ้านจากหมู่บ้านม้งดอยปุยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันมาฆบูชาที่ผ่านมาหลังจากหน่วยเฝ้าระวังไฟป่าของชุมชนแจ้งว่ามีไฟป่าลามเข้ามาใกล้แนวกันไฟ อาสาสมัครกลุ่มนี้จึงต้องเร่งดับไฟ กันไฟให้อยู่ในพื้นที่จำกัดและขยายแนวกันไฟเพิ่มหลังจากไฟลุกลามเนื่องจากลมแรง ชาวบ้านที่นี่ช่วยกันเฝ้าระวังไฟป่ามาก่อนหน้านี้หลายปีร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่แต่ก็เป็นไปตามศักยภาพและข้อจำกัดที่มีเนื่องจากพื้นที่มีขนาดใหญ่กว่า 6,000 ไร่ที่ชาวบ้านช่วยกันทำแนวกันไฟราว 20 กิโลเมตรบนภูเขา โดยสมาชิกของชุมชนทุกหลังคาเรือนจะต้องส่งตัวแทนมาเป็นอาสาสมัคร
ในระเบียบของหมู่บ้านนะครับที่เราได้ทำตกลงกันไว้ก็คือว่าเราจะส่งตัวแทนมาบ้านละ1คนนะครับของเรามีทั้งหมด200กว่าหลังคาเรือนนะฮะก็จะมีอยู่200กว่าคนนะเราก็จะแบ่งเป็นชุดๆนะครับคืออยู่ทั้งหมดอยู่13ชุดนะฮะแล้วก็จะมีหัวหน้าชุดทั้งหมดนะครับหัวหน้าชุดก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านรวมถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้ใหญ่บ้านจะเป็นคนดูแลทั้งหมดนะครับแล้วก็เราจะแบ่งเป็นชุดๆ13ชุดเราก็จะแบ่งเป็นแต่ละชุดนะฮะหารเป็นแต่ละแนวแต่ละแนวนะครับเพื่อวัดระยะนะฮะชุดหนึ่งก็ระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งไปทั้งหมดทุกชุดให้ทำเท่าๆกันนะครับแล้วก็ทั้งหมดเราก็จะมาเฝ้าระวังไฟนะครับสลับเป็นชุดกันนะฮะต่อเนื่องกันตลอดเวลา3เดือนนะฮะชุดหนึ่งก็ประมาณ 15-18 คนครับ
หมู่บ้านม้งดอยปุยตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยมีสมาชิกประมาณ200หลังคาเรือนชาวบ้านที่นี่หลบหนีภัยสงครามมาจากประเทศจีนเพื่อมาหาแหล่งปลูกฝิ่นก่อนจะยุติจากการส่งเสริมของหน่วยงานรัฐ ชาวบ้านที่นี่จึงหันมาอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทำกิจกรรมรักษาป่าอย่างจริงจัง
จริงๆแล้วนะครับอันนี้เราทำด้วยจิตสำนึกในการที่อยู่ในป่านะครับพวกเราอยู่ในป่าเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาป่านะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะพวกเราอย่างเดียวนะครับเพราะว่าป่าพื้นนี้เป็นป่าที่อยู่ใกล้เมืองที่สุดและก็อยู่ใกล้พระตำหนักนะครับแล้วก็เป็นป่าที่จะเป็นเรียกว่าเป็นปอดของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับถ้าหากมีตรงนี้นะครับปอดเชียงใหม่ก็จะชื่นเหมือนกับสดชื่นขึ้นอีกเยอะนะครับแต่ถ้าป่าพื้นนี้หมดไปนะฮะมันก็เหมือนปอดไม่มีเลยนะครับเพราะอยู่ใกล้เชียงใหม่มากเพราะฉะนั้นพวกเราก็พยายามนะครับที่จะรักษาป่าพื้นนี้นะครับให้ดีที่สุด
ขณะที่ไตรภพแซ่ย่างอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายม้งดอยสุเทพปุยซึ่งทำงานด้านเฝ้าระวังไฟป่ามาอย่างต่อเนื่องเช่นกันกล่าวว่า ปัญหาไฟป่าส่วนใหญ่มาจากน้ำมือมนุษย์
เราคิดว่าส่วนมากมันเกิดจากมนุษย์นะครับแต่สาเหตุเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า ด้วยความประมาทเลอะเล่อหรือด้วยความตั้งใจซึ่งณเวลานี้เนี่ยสถิติเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเรายังไม่ได้ชัดเจนไม่ว่าหน่วยงานไหนชัดเจนแต่เราบอกว่าด้วยความจำเป็นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องวิถีชีวิตบางครั้งอาจจะเกิดพลาดพลั้งไปมันก็มีแต่ตรงนี้อาจจะมีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
ปัจจุบันชาวบ้านม้งดอยปุยร่วมกับเครือข่ายม้ง5หมู่บ้านรวมตัวกันเป็นเครือข่ายอาสาสมัครเฝ้าระวังไฟป่าลดหมอกควันอุทยานแห่งชาติและพื้นที่โดยรอบเพื่อร่วมกันเฝ้าระวังและดับไฟป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่โดยมีเป้าหมายที่จะลดจำนวนจุดที่เกิดไฟป่าลงให้ได้ สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือยังคงน่าเป็นห่วงนะครับขณะนี้ยังไม่ได้เข้าสู่ช่วงไฟป่ารุนแรงซึ่งจะเริ่มราวกลางเดือนนี้จนถึงเมษายน ประชาชนทั่วไปก็สามารถช่วยแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันได้นะครับด้วยการหยุดการเผาในที่โล่งรวมทั้งพื้นที่เกษตรกรรม ส่วนค่าตรวจวัดคุณภาพอากาศในวันนี้พบว่าใน5จังหวัดได้แก่ลำปางน่านแพร่พะเยาและตากมีปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็กที่อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพส่วนรวมของพื้นที่ภาคเหนือมีปริมาณฝุ่นละอองเพิ่มสูงขึ้นกว่าวันก่อนนะครับ โดยงานวิจัยทางวิชาการพบว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เกิดจากการเผาป่ายังมีผลต่อชั้นบรรยากาศและการแปรปรวนของสภาพอากาศด้วยนะครับ